ครับก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายนะครับ วันนี้ โตโยต้าวีโก้ ครับ อาการ อืดครับ เหมือนไม่มีกำลังฮะก็ ตรวจเช็คเบื้องต้นครับ เราพบตัวนี้ ที่ Map Sensor นะครับ Map Sensor อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรง ขันติดอยู่บริเวณ ท่อ ตัวนี้นะครับ ท่อ ID ที่มาจากเทอร์โบครับ อันนี้ก็เป็นสาย Map Sensor นะครับ ก็ที่เราพบก็คือมีรอยแตกนะฮะ รอยแตก ครับ ซึ่งมันจะ นำอากาศผ่านสายนี้มาผ่านตัวกรองนะครับ กรองก็เป็นกรองไอน้ำมันนะฮะ ครับ เราพบว่าสายมัน ที่ตูดมันแตกนะครับ แล้วก็ ทำให้แรงดันรั่วไปฮะ อันนี้เป็นตัวใหม่ ครับ ตัวใหม่ เป็นตัวใหม่ฮะ เป็นกรอง สำหรับ